ให้เตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับลำดับต่อไป ก็จะเป็นคณะทางด้านนางรำจะได้รำถวายนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชถวายแด่องค์พรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าทาง
พิธีพราหมณ์ก็เสร็จเรียบร้อย
นะครับ
พิธีพราหมณ์เสร็จเรียบร้อยก็จะ รำถวายนะคะ
เอารถคันนั้นไปขนของไปผมจะไปเอาข้าวสารกับหมู นะช่วยขนของไปวัด
ของยังเต็มอยู่ท้ายรถอยู่เลยเครื่องมือ ยังไม่ได้เอาลง
เดี๋ยวเอารถลงไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวรถลง
รถกระบะลงก็ได้มั้ง
ขอบคุณ พ่อพราหมณ์นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมนะครับทำพิธี
ยังไปส่งเลย
ในการถวายเครื่องสังเวย ก็มอบไมค์พี่นวัดต่อนะพี่ มาช่วยกันช่วยกัน โอเคสำหรับนางรำนะครับ สำหรับนางรำครับที่จะรำถวายนะครับ
พานบายสีผลไม้ไหว้นะคะ แล้วก็มาลัยนะคะ
ก็เดี๋ยวขอความ ร่วมมือนะครับเตรียมตัวนะครับหลังจากที่เราทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ ห้าร้อยเท่าไหร่พี่
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับนางรำเดี๋ยวกำลังให้เขาเคลียร์รถคันนี้ออกนะครับไม่รู้เดินทางถึงไหนแล้ว
นางรำนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
เนาะ นะครับแต่ละจุดที่ mark นะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะแต่ว่าส่วนรถนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังเดินทางมานะครับเราพยายามเร่งรีบอยู่นะครับส่วนเก้าอี้นะครับเก็บชิดซ้ายไปชิดหลังไปนะครับเห็นช่วยกันจับคนละ
รีบไปรีบมานะพี่นะ ครับ
นี่ค่ะคุณแม่จินตนานะคะ สวัสดีค่ะ
เอามาดูบรรยากาศด้านหน้า
แดดจะไล่แล้วเนาะ แดดจะไล่มาแล้ว แขกผู้มีเกียรตินะคะนั่งรอรับชมนางรำนะคะ นางรำกำลังมานะคะตั้งแถวนะคะ
อ่ะ ได้ครับ
อ่า มีทีมหัวหน้านางรำแจ้งไหมคะ
นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ
จะเดินเดินเดินไปก่อนใช่ไหม
ที่แม่ดามาลดแต่เช้ามืดนะคะจากเหี่ยวนะคะก็สวยแล้วนะคะพื้น
หัวหน้านางรำทุกท่านแต่ละหมู่บ้าน
พื้นตัวแล้วนะคะ
แจ้งแจ้ง พี่มาพี่มาพิทยาแจ้งไว้ไหม
นางรำนะคะ เอาผู้ใดสล่ำทางหน้าสามแถวคุณ ทางคุณนะบ่ได้ล่ำบ่ทางคุณ แขกผู้มีเกียรติเขานั่งอยู่ทางโน้นนะ ผู้ใด ผู้ใดไป
ทิศตะวันออก
อ่ะทางทิศตะวันออกทางนี้นะคะทางนี้นะคะ
ทิศตะวันออกด้านนี้นะครับอ่า
อ่ะ ห้วยน้ำเที่ยงนะคะสิบนางรำนะคะห้วยน้ำเที่ยงด้านบนนะคะห้วยน้ำเที่ยงสิบนางรำเชิญด้านบน โพศิลาสิบนางรำเชิญด้านบนนะคะ
อ่า
สารสียี่สิบนางรำเชิญด้านบนนะคะ
สรศรียี่สิบขึ้นข้างบน
ที่เหลือบ่อแก้วโซนบ่อแก้วจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
นี่นะคะจัดแถว
ทิศตะวันออกคือด้านนะครับด้านทิศโตมนะครับอ่าบานกว้างๆนะครับ
ส่วนทางทิศใต้นี่ก็จะเป็นของโซนของพี่มานะคะพี่มาคะ พี่มา
อ่า ด้านทิศใต้นะครับบ้านจำปาดงฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ด้านหางปู่นะครับด้านหางปู่ นะครับส่วนนางรำที่จะขึ้นข้างบนนะครับที่พี่นิตยาแจ้งอ่าขึ้นมาเลย
อ่าขออนุญาตลุงพลนะคะ ขออนุญาตลุงพลขอไม้ด้วยค่ะ
อ่าได้ครับมาเอาครับมาเอา
เอาเอาขึ้นมาให้เมียด้วยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
นางรำกำลังสับสนนะคะว่าจะอยู่แถวด้านไหนนะคะ
สามัคคีนะคะ
กำลังประชา
จำปาดงนะครับ
สามัคคีอยู่หางแถวหางองค์ปู่นะคะ
กำลัง ประชาสัมพันธ์นะคะ
สามัคคีอยู่หางองค์ปู่ สามัคคีกุดละคำค่ะสามัคคีเต็มแล้วก็กุดละคำมาแล้วก็ไล่
แค่ แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็เต็มลานแล้วนะคะเนาะ
เราจัดแถวให้สวยก่อนถึงจะ
นี่
ค่ะ
รำนะคะ
แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็เต็มลานนางรำแล้วนะคะ
แล้วก็จำปาดงนะคะจำปาดงอยู่หน้าองค์ปู่ค่ะขึ้นข้างบนสิบห้า
จำปาดงอยู่หน้าองค์ปู่นะคะ
กุดละคำขึ้นสิบค่ะกุดละคำ ขึ้นข้างบนสิบสามัคคีขึ้นสิบห้าค่ะ
นางรำคะเราจะกางแขนแบบว่าให้ดูสวยงามนะคะเพราะว่านางรำเรามืออาชีพนะคะไม่ต้องบอกเยอะนะคะนางรำจัดแถวนะคะแล้วก็กางแขนนะคะ จัดตามระเบียบนะคะตามความสวยงามนะคะ
จำปาดงนะคะจำปาดง
ถ้าเหลือถ้าเยอะก็บอกนะคะชูมือขึ้นแล้วก็ขยับไปด้านนี้นะคะ
มีทั้งรุ่น
จำปาดงอยู่หน้าองค์ปู่
รถทะเบียนอะไร
มีทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะคะ
นะคะ ขอนางรำจำปาดงสิบห้าคนค่ะขึ้นองค์
เครื่องเสียงเหรอ
ไปถึง
ปู่
ขออนุญาตรถเครื่องเสียงนะคะที่จอดตรงข้างศาลาองค์จำลองเคลื่อนได้ไหมคะ
ผู้สูงวัยนะคะ
เจ้าหน้าที่เครื่องเสียง มีใครมีกุญแจรถเนาะเครื่องเสียงคะ รถคันสีดำนี่ค่ะที่อยู่ข้างๆศาลาองค์จำลอง ขออนุญาตเคลื่อนย้ายได้ไหมคะ
พัฒนาขึ้นข้างบนสิบนะคะ
ดู ท่านอาจจะไม่ทราบดูดูทะเบียนรถให้หน่อยค่ะ
สามัคคีขึ้นข้างบนสิบห้าค่ะ กุดเรือคำสิบค่ะจำปาดงสิบห้าค่ะขึ้นข้างบนค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มน้องๆนะคะ
นางรำจำปาดงนะคะอยู่หน้าองค์ปู่ค่ะ
นางรำจำปาดงอยู่หน้าองค์ปู่ลูกไปไปไป
ขอดูทะเบียนรถแป๊บหนึ่ง
ห้องไล่ห้องไล่อยู่อยู่ทางทิศตะวันตกได้เลยค่ะ
อ่ากลางกลางแขนค่ะ
ไปแล้ววิ่งแล้วนะคะ
นางรำค่ะ
อ่
นางรำ
เข้าแถ
า
จำปาดงนะคะ
วนะคะนางรำนางรำโซนที่พี่มารับผิดชอบเข้าแถวค่ะเข้าแถวกลางแขน
เขาจัดกันไหม ตรงตรงโซนหางก็มีนะคะ
ไปนางรำ
เดี๋ยวนะ
กำลัง
ขยับมาขยับ
เขาเขา
ฟัง
มาทางนี้ค่ะ
แจ้ง
ประชาสัมพันธ์นะคะว่าเราอยู่จุดไหนส่วนไหนนะคะเพราะว่ามีหลายหมู่บ้านนะคะ
ทางนี้กว้างอยู่ จัดแถวค่ะจัดแถวนางรำ
อ่า
อย่าไปอวนอัวอยู่ตรงนั้นขยับมาฝั่งทางนี้ด้วย มามามาทางนี้อยู่ตรงนั้นขยับมาขยับออกมาฝั่งทางนี้ค่ะ มาทางพระพรหมนี้ค่ะขยับมา
ค่ะ
ลงประแดงขยับมา ให้ตรงนี้เต็มค่ะ
ไหนนางรำมาหมดหรือยังอ่านางรำด่วนด่วนด่วน
ใช่ค่ะนางรำอย่าไปกระจุกตรงใต้นั้นออกมาออกมา
ทางนี้นะคะก็เป็นโรงทานนะคะคึกคักเลยนะคะ
ตรงนั้นน่ะ ออกมาค่ะออกมา กระจายมาฝั่งนี้ค่ะตรงตรงพระพรหม
นางรำไปรำก่อนนะคะ
กระจายแขนนางรำค่ะ
เพราะว่า สวัสดีค่ะ อุ้ยสีชมพูสวยจัง อ๋ออันนี้อันนี้ลูกชิ้นโรงทานบอกคะ โอ้มาดูโรงทานทางนี้นะคะ นี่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  ตำเลยนะคะตำเลย โรงทานส้มตำนะคะมีคุณแม่เพชรสมรใจยพรคุณ วีลาวันศรีภูลนะคะมีคุณแม่นามิโกะมี คุณ จตุพรนะคะมีคุณเพนนะคะ วันนี้ตำทั้งวันยันหว่างนะคะตำทั้งวันยันหว่างนะคะ โอ้โหคึกคักใหญ่เลย
ใส่แล้วมันใส่ใส่เลย
ลุงก็บอกเอามา
เดี๋ยวก็จะย่างไปเอาถุงก็ ย่าง
บ่กินเดี๋ยวนะฮะ
ไปกินได้ขยะ
มามามา
ขายดีขายดีตำประทันเลย หอมหอมหอม เออมีทั้ง จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ